สปายทุกคนมินิก,กะมาพบมาพอกันคือเก่ากับส่งรายการสอนวันนี้เอากะสิมาอัปเดตอัตราแลกเปลี่ยนเงินให้ทุกคนในหูก,กันอ่บาบัวสิเป็นเลทเงินบาทหรือว่าเลทเงินดอลลาร์เนาะและะ้วก็รวมถึงอ่าเลทเงินยูเอนน้ำเนาะวันนี้เนะอาก,กะสิมาอัปเดตให้ฟังกาเลทธนาคารถือว่ายังไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนเด้อก็ถาวันจันเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เนาะก็อย่าลืมกดติดตามไว้ได้ไว้ไ,วไ,วไวด้ใทุกคนเะด้อเนาะการมินนะินอกฮัชไชเบิร์เลทของเงินดอลลาร์ก่อนมินิสำหรับเลทสากลนั่นเองนะทุกคน อ่าเรสก,ก้นบริหับแหลกอยู่อ่าสองพันแปดร้อยหาซิบิตกีบต่อหนึ่งดอลลาร์นั่นเองเนาะอ่ามาเบิงเงินยวนมนีิเนาะสำหรับอ่าเรทของสากลนั่นเองทุกคนมบริหารแหลกอยู่อ่าสามพันสองจุดสาเก่ากีบต่อหนึ่งยวนนั่นเองนะทุกคนอ่ามาเบงอ่าเงินบาทเนาะสำหรับเรทสากลเนาะมือเสาร์เปิดมากเขาใช้เบิงเรทของมือเสาร์ก่อนเนาะ อเลรคอมมิเชันี่ฮับแรกอยู่หกอยสี่กาจุดศูนย์ศูนย์ีนั่นเองเป็นคนอันนี้ก็คือเลทคอมมิเชัเนาะอ่าว่าเบิ้งเลทเขาเมื่แรกเนาะอ่าล่าสุดเนาะประมาณอ่าหาถึงหาโมงเลยเนาะหาโมงไปจนมาไปจนไปนั่นคนเน,นาะก็มีการปรับเปลี่ยนอ่าลงมาเล็กหน่อยเนาะฮับแรกอยู่อ่าหกลอยสี่สิบแปดจุปดสิบเก้ากีบ ต่อ1บาทกันเองนะทุกคนอันนี้ก็คืออ่าเลทอ่าเงินอ่าสากลนั่นเองนะทุกคนเนาะกัถ้าทุกคนไปแลกตามหานกับชดายเลทนีเนาะเพราะว่าอ่าตามหานต่างๆกะับเอาเลทสากลมาเป็นหลักนั่นเองนะทุกคนอ่ะเอากระมาอัปเดตประมาณนี้ทุกคนได้ส่วนเลทธนาคารเดี๋ยวหมวูออาจารย์น,นอสิมาอัปเดตให้กะอย่าลืมอ่าฝากทุกคนกดติดตามไว้ดีเด้อทุกคนเด้อเนาะเอาก็สิมาอัปเดตทุกคนฟังกันเสมอเลยเนาะกับพบกัน อ่เป็นประจำวัวตอนเสาร์ตอนแรเนอฮาก็สิมาพบกันอ่ายูนี่คือเก่านะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเดอ้อสบายดี